ครับ สวัสดีครับนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมหนุ่ย หนองตาโล่ โอเค วันนี้ผมก็จะมีพระเครื่องรุ่นหนึ่งครับ ของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับ นี่จะเป็นรูปหล่อเตารีดนะครับ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ ครับนี่ให้ดูนะครับว่าสวยสดงดงามก็คือมูลนิธินะครับ หลวงพ่อสำเร็จได้จัดสร้าง เป็น พุทธาภิเษกสมสมโภชครบรอบหกสิบปีที่พระองค์หลวงพ่อนะนะครับ ในปีหกเนี่ยหกสองนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยให้ดูเลย นี่กล่องกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆองค์นี้ผมก็เอากลับมาตอนแรกก็ปล่อยไปแล้วเอากลับมา ก็เอากลับมาวันนี้ก็ถ่ายไลฟ์ให้ทุกท่านได้รับชมเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อเงินจะเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้ผมมาเฉพาะเนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวเนื้ออื่นผมจะลงคลิปต่อไปนะครับ สวยมาก ใครยังไม่มีหรือ อยากจะหาให้ทุกท่านรีบหานะครับ เดี๋ยวอนาคตอาจจะแรงกว่านี้นะครับ ก็ไม่ทราบแน่นอน ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นยันหลวงพ่อครับ ยันสามแซยิดหลวงพ่อสำเร็จสิทธิ์นะครับสองห้าศูนย์สองถึงสองห้าหกสองนะครับนี้หมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดนะครับมูลนิธิหลวงพ่อ นี่ก็เป็นโคแซยิดนะครับ บ้านหนองตะโลจังหวัดสระบุรี ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> ก็ในพุทธาภิเษกในปีพุทธาภิเษกนี้ปีหกสองนี้ก็มีหลวงพ่อสุนทรวัดหนองสะเดา หลวงพ่อสมชายวัดปริวาสนะ หลวงพ่อเพยวัดบึง หลวงพ่อจักรวัดชุ้ง หลวงพ่อเอื้อนวัดบางแดงใต้ หลวงพ่ออุดมวัดพิชัยสงคราม และหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ ถ้าที่ผมจำได้ รุ่นนี้ผมก็อยู่ในพิธีด้วยนะครับ เป็น พิธีที่ดีมาก วัตถุประสงค์ชัดเจนนะครับ วัตถุประสงค์ชัดเจน ก็รายได้ทั้งหมดก็บริจาคการกุศลนะครับ สาระสาระการกุศล เช่นโรงพยาบาลโรงเรียน ก็มีโรงพยาบาลภาชีนะครับ โรงพยาบาลภาชีจังหวัดอยุธยา โรงพยาบาลหนองแคจังหวัดสระบุรี แล้วก็โรงพยาบาลค่ายดีสอนจังหวัดสระบุรีนะครับ สุดยอดแล้ว คือถ้าท่านหาหรือต้องการก็รีบเช่านะครับ ผมว่าสวยมากรุ่นนี้สุดยอดจริงๆอันนี้ครับเป็นเนื้อเงินใต้ฐานเป็นแบบนี้ครับ เป็นช่อออกมา โอเค เดี๋ยว องค์นี้ผมเพิ่งจะได้มาสดๆร้อนๆเดี๋ยวจะมีองค์ไหน คลิปหน้านะครับ ติดตามครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ